นันท์สาธารณสุขอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับเราก็ได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อป้องกันให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ โดยให้พี่น้องประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่มหาสารคามได้มีความสุขกับการเดินทาง และเข้ามาในพื้นที่อย่างปลอดภัยนะครับ ไม่ว่ามาท่องเที่ยวหรือมาเยี่ยมบ้านในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับ มาตรการสำคัญที่ทางอำเภอเมืองมหาสารคามได้ดำเนินการเบื้องต้นเราก็ได้รับนโยบายจากทางจังหวัดนะครับจากนั้นเราก็มามีการประชุมและมีคณะกรรมการ นะครับ ของอำเภอระดับอำเภอโดยท่านนายอำเภอได้ วางแนวทางมาตรการของเราซึ่งมีต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเรามีทีมเคลื่อนที่เร็วในการช่วยเหลือติดตาม ที่ได้ทำไม่ว่าเรื่องของสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นจากการเมาแล้วขับ ซึ่งเราส่วนใหญ่ที่เคยพบเห็นมา แล้วก็ได้ตรวจนะครับ โดยใช้มาตรการทางด้านกฎหมาย โดยร่วมกับทางฝ่ายปกครองนะครับ ทางตำรวจ ได้ก็ออกตรวจ ปรากฏว่าพวกเราในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับ ไม่ว่าร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชน นะครับ ตอนนี้ เราก็ได้ประชุมนะครับ ระดับตำบล ระดับอำเภอ โดยผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ แล้วก็ระดับตำบลนะครับ เรามีด่านชุมชน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ด่านในทุกหมู่บ้านในชุมชน นะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการบูรณาการร่วมกับปีนี้เรา ทำร่วมกับด่านป้องกันนะครับโควิด สิบเก้า นะครับด้วยโดยเน้นหนักให้พี่น้องประชาชนได้ใช้วิถีชีวิตใหม่นะครับ ขับขี่ปลอดภัยป้องกันอุบัติเหตุในพื้นที่นะครับเกิดขึ้น แล้วในรพสตเราทั้ง สิบเจ็ด แห่งนะครับ แล้วก็ได้ให้ความรู้นะครับแนวบางแนวทางในการดำเนินกิจกรรม นะครับ บูรณาการร่วมกัน ให้ทุกที่ได้เข้มข้น รวมถึงเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือ ถึงพี่น้องประชาชนและเครือข่ายอสมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ และก็พี่น้องประชาชนนะครับ เห็นทุกคนทุกท่านก็ได้ให้ ความร่วมมือนะครับ ถือว่าอำเภอเมืองเรามีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีเครือข่าย กำนันผู้ใหญ่บ้านและเครือข่ายอสมที่เข้มแข็ง ซึ่งเรามีมาตรการ ดำเนินการผมว่า สามร้อยหกสิบห้า วันในทุกวันในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ที่เราคิดว่าน่าจะเสี่ยงจากอุบัติเหตุหรือเสี่ยงจากอาชญากรรมนะครับ เราก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันด้วยดี คิดว่าปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ พี่น้องที่มาจากต่างพื้นที่ที่เดินเข้าเข้าสู่จังหวัดมหาสารคาม พื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามก็คงได้มีความสุขเดินทางปลอดภัย ที่สำคัญก็ฝากกับพี่น้องที่เดินทางนะครับว่า การเดินทางก็อย่าประมาทนะครับ เมาแล้วก็อย่าขับหรือดื่มไม่ขับ ถ้ารู้สึกง่วงก็พักแวะนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรง ก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยกันทุกท่าน ทุกท่านได้มีความสุขถึงบ้าน เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี